สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับปอยที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้มีรถเก๋งมานำเสนอนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแจ้งพิกัด เอ็ม ซี เก้าเก้า หน่อยเนาะ เราตั้งอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การออกรถหรือว่าอยากจะดูรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถขึ้นเครื่องได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้มีรถเก๋ง Toyota Vios มานำเสนอนะคะ ดูสิห้องเครื่องคุณลูกค้าคะเปิดออกมา โอ้โห มีสภาพรถมือสองนะคะ รถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เขาเน้นขายรถเดิมนะคะ จะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ Vios คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ตัว J เนาะ แม็กใหม่ยางใหม่เนี่ยทางร้านลงให้ขอบ สิบห้า นะคะลูกค้าคะสเกิร์ตมารอบคันนะคะ พูดง่ายๆว่าแต่งมาสวยเลยเลยทีเดียวเนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ ลิ้นพันกันแล้วนะคะคันนี้นะขอแจ้งนิดนึงนะคะ หน้าร้านขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะปอยจะลดให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ได้เอารถไปใช้นะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ราคาถูกๆ ราคาสามารถจับต้องได้นะคะ ในราคาพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถ Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด กับเกียร์ออโต้เอาไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าคะอ่ะ ขอให้ชมภายในข้างหลังเนาะ ข้างหลังผู้โดยสารดูสินะกึ่งของเขาจะเป็นกึ่งแบบพวกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ เบาะกำมะหยี่เนาะ เบาะกำมะหยี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ถูกอกถูกใจจริงๆก็สามารถเข้ามาชมตัวรถที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้นะคะ เปิดทำการทุกวัน หรือจะโทรสอบถามกับปอยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ไอ ดี ไลน์ ค่ะ พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่ง สอง สาม พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่ง สอง สาม นะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีนะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายขี้เกียจแบบเหยียบคลัตช์เนาะนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เรียกได้ว่ารถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเนาะ เหมาะเหมาะกันจริงๆนะคะ นี่คือราคาหน้าร้านนะคะลูกค้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คือราคาหน้าร้านแต่ปอยลดให้คุณลูกค้านะคะ สองหมื่น บาทนะคะ จะเหลือราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสนอกสนใจโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะลูกค้าบางท่านก็บอกว่าโดนกักตัวอยู่มาไม่ได้จริงๆนะคะก็ฝากติดตาม เอ็ม ซี เก้าเก้า ฝากติดตามสาวอุบลคนนี้ด้วยนะคะลูกค้านะไม่ซื้อตอนนี้ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนาะก็เข้าใจกันอยู่นะคะบางท่านก็โทรมาก็อยากจะได้รถนะคะแต่ว่าขอให้เอกสารค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะคะลูกค้าช่วงนี้นะคะการปล่อยสินเชื่อการปล่อยสินเชื่อก็จะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นลูกค้าก็โทรมาสอบถามปอยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า วันนี้ อองขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ